อะไรอะไร
สับเลยแล้วกัน
บวกบวกรอดูครับ
เอาแฮกคอมา ไปรอทางออก โอมไปทางออก จนอดักฝั่งนู้นเลยจนอ
ทุกวันนี้ตาปื๊ดหนูสมาธิสั้นจัด
ครับ
ของหนูรอให้เป็นเวรใช่คอห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีครับ
หนูจริงหรือหนูท้องขับ
เห็นตัวตัวหนึ่ง
ร่วงแน่ได้
ครับ
อะไร
อี
ครับ
ละตัว
ขอแปด
อืม